สวัสดีค่ะเพื่อนคะก็วันนี้นะคะ อย่างที่โบบอกไปข้างต้นว่าวันนี้โบมีสิ่งดีๆจะมาแนะนำนะคะสาวๆทุกคนนะคะที่เบื่อมากกับปัญหาขนเยอะขนดก ไม่ว่าจะเป็นขนรักแร้ขนแขน ขนหน้าหรือขน อะไรก็แล้วแต่เนาะได้ทุกขนเลยนะคะ จะบอกว่าตอนนี้โบมีสิ่งดีๆมาแนะนำก็คือเจ้านี่เองนะคะ All Wax นะคะ All Wax นะคะมีสี่สีด้วยกันด้วยกันนะคะ คือสีเขียวจะเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียว สีส้มก็กลิ่นลูกพีชสีฟ้ากลิ่นน้ำแร่แล้วก็สีชมพูกลิ่นเบอร์รี่นะคะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะหนึ่งกล่องนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง แผ่นเนาะแล้วก็พร้อมผ้าเช็ดทำความสะอาดอีก นะคะ เดี๋ยวโบจะลองให้ดูเลยก่อนเลยแล้วกันนะ ขอลองสีหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปยาวอ่ะ อันนี้แหละที่บอกโบบอกว่าโบแนะนำเพราะว่าส่วนตัวนะ โบเอามาเออเขาเรียกว่าอะไร แว็กขนหน้า ขนแขนโบไม่ค่อยมีโบก็แว็กขนหน้าเอาอะไรเงี้ย แผ่นเช็ดทำความสะอาดนะ อ่ะ อันนี้เช็ดด้านหลังนะคะ